สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่ในช่วงของคุณแม่ท้องแรกเหมือนเดิมนะคะ ก็อยู่ในห้องเด็กน้อยของพี่เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะก็จะมาคุยมาเล่าให้ฟังในเรื่องของทริคการที่เราจะมีนมนะคะ ไปสต็อกนะคะ โดยที่ 1 เราไม่ต้องปั๊ม 2 เราไม่เจ็บ 3 เราไม่ต้องเค้นอะไรเลยใดๆนะคะ แล้วได้นมเยอะด้วยนะคะ มีหลายคนอยากรู้วิธีนี้นะคะ แล้วต้องทำยังไงนะคะ วันนี้นะคะพิมเอามาบอกมาแชร์ให้ฟังกันจากประสบการณ์ของพิมเองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องมีตัวช่วยนะคะ ก็คือนี่นะคะ อันนี้นะคะคือกรวยซิลิโคนปั๊มนมสุญญากาศนะคะ พิมพ์ขอเรียกสั้นๆว่ากรวยจุ๊บเต้านะคะ กรวยจุ๊บเต้าสุญญากาศอันนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ เนาะทีนี้มันจะมีหลายยี่ห้อนะคะ แล้วก็หน้าตาเนี่ยคล้ายๆกัน จะต่างกันที่ตัวกรวยความหนานะ มีฝาไม่มีฝาเนาะ แล้วก็ตัวฐานนะคะ ก็คือมีให้เลือกค่อนข้างเยอะ แล้วก็ราคานะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะหลักร้อยนะคะ นี่ก็คือหลักร้อยเหมือนกัน ทีนี้ใช้ยังไงนะคะ ขอเบิกตัวช่วยนิดนึงนะคะ แอบเขินนิดนึงนะ อันนี้ <laughs> นะคะพิมพ์ทำเต้านมปลอมมานะคะขอเรียกว่าแม่นมละกันนะคะ เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ จะได้เห็นภาพนะคะ เวลาที่เราให้นมลูกนะคะ ลูกเนี่ยดูดได้แค่ครั้งละ1ข้างใช่ไหมคะ อีกข้างนึงเนี่ยว่างอยู่ให้เราเอากรวยจุ๊บนมตรงนี้นะคะ มาจุ๊บวิธีการจุ๊บไม่ใช่มาถึงก็จุ๊บแบบนี้นะ ไม่ใช่นะคะ เราต้องบีบนะคะนี่นะ อย่างอันนี้เขาก็จะมีเขียนไว้เลยนะว่าให้บีบตรงนี้นะคะเนี่ยเป็นรูปนิ้วโป้งนะคะเนี่ยให้เราบีบนะคะ อย่างยี่ห้อที่พิมพ์ใช้นะคะ อันนี้เขาก็จะมีสัญลักษณ์เลยเป็นรูปนิ้วโป้งนะคะ ว่าให้เราบีบจุดนี้นะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังตรงกันนะคะเนี่ยเราก็บีบแบบนี้นะคะ นี่นะบีบปึ๊บนะคะ แล้วก็เนี่ยเอามาใส่ที่เต้าของเรานะคะ แล้วเราก็ปล่อยมันก็จะดูดเป็นแบบสุญญากาศนะคะ แล้วก็จะ ค้างอยู่ที่เต้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราไม่ต้องจับนะคะ มันก็จะแบบเนี่ย อันนี้ด้วยความที่มันไม่ใช่เป็นเนื้อเราเนาะ ถ้ามันเป็นเนื้อเราอ่ะ มันก็จะดูดอยู่นะคะ นี่นะคะ ถ้ามันเป็นเนื้อเหมือนนมนะคะ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ พอเขาดูดจุ๊บเป็นสุญญากาศเนี่ย เขาก็จะค้างอยู่แบบนี้เลยนะคะ เนี่ย แล้วนมนะคะก็จะหยด บางครั้งก็พุ่งออกมาเลยนะคะ พุ่งเป็นสายเลยนะ ก็แล้วเราออกก็เราแค่แบบบีบนิดนึงนะคะ ให้อากาศเข้าไปแล้วก็คลายออกมาได้เลย การจุ๊บแบบนี้มันจะไม่เจ็บเลยนะคะ ไม่เจ็บ ไม่ต้องเค้นนม นมก็จะไหลออกมาเลย มันไหลออกมาเองอัตโนมัติ เพราะว่ามันมีฮอร์โมนนะคะ เวลาที่ลูกเนี่ยดูดนมกระตุ้นข้างหนึ่ง มันก็จะมีฮอร์โมนหลั่งอีกข้างหนึ่งเนี่ยน้ำนมก็จะไหลเองอัตโนมัติเลย เราก็ไม่ต้องแบบปล่อยทิ้งนะคะ บางคนอ่ะเห็นนมไหลก็เอาผ้ามาซับไว้อะไรไว้ หรือว่าใช้แผ่นซับน้ำนมไว้อย่างเงี้ย อันนั้นรู้สึกเสียดายมากเลยนะ แม่ๆที่แบบเป็นมือใหม่อาจจะยังไม่รู้จัก แต่ว่าถ้าวันนี้ดูคลิปนี้นะคะ รู้จักแล้วนะ ต้องมีไว้ติดไว้เลยนะคะ ยิ่งแบบบางครั้งอ่ะแม่ที่แบบเพิ่งคลอดอะค่ะ ปั๊มนมอ่ะมันปั๊มได้ไม่เยอะเนาะ แต่เชื่อไหมว่าถ้าเอาจุ๊บอะไปจุ๊บไว้อะจุ๊บเต้าไว้อะจุ๊บไว้ข้างนึงลูกดูดข้างนึง พอเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนข้างแล้วก็เอาออกใช่ไหมคะ แล้วก็เอาลูกมาเปลี่ยนข้างมาดูดข้างนี้อย่างเงี้ย ไอ้ที่จุ๊บเนี่ย ได้เยอะกว่าตอนปั๊มอีกนะบางครั้งนะคะ ส่วนใหญ่จะได้เยอะกว่าเลย เพราะว่าการที่ลูกดูดกระตุ้นเนี่ยมันทำให้ฮอร์โมนหลั่งแล้วน้ำนมไหลออกมาดีแล้วก็มากกว่าที่เราปั๊มอีกนะ ก็อันนี้นะคะเป็นทริคที่เอามาแชร์กันนะคะ จากประสบการณ์นะคะ บางวันนะพิมเคยอันนี้เล่าให้ฟัง เราด้วยความที่เราเลี้ยงลูกอยู่บ้านใช่ไหมคะอย่างวันหยุดอย่างเงี้ยเราอยู่บ้านกับลูกทั้งวัน เราก็ไม่ได้ปั๊มพิมไม่ได้ใช้เครื่องปั๊มเลยก็อยากจะพักเต้าใช่ไหมคะเราก็ไม่ใช้เครื่องปั๊มเลย แต่ทุกครั้งที่ให้นมลูกพิมจะเอากรวยจุ๊บไปจุ๊บพิมมีกรวยจุ๊บประมาณ 4-5 อันเลยนะพิมก็เอาจุ๊บไว้ทุกๆมื้อที่ให้นมลูกนะคะ ก็คือวันนั้นก็คือทำสต็อกนมได้เลยโดยที่เราไม่ต้องปั๊มนะคะ แล้วก็ได้นมตลอดเลยนะคะ อย่างอันเนี้ยกรวยเนี้ย4 ออนเขาก็จะมี นี่ค่ะเขาก็จะมีสเกลบล็อกตรงนี้ อย่างกรวยเนี้ย4 ออนแล้วก็ตัวฐานนะ สมมุติเราจุ๊บเสร็จเราให้นมลูกอยู่คนเดียวใช่ไหมเอาออกมาตั้งไม่ล้มนะคะ เพราะว่ามันดูดติด นี่นะคะ มันดูดติด แล้วก็แกะออกไม่ยาก แล้วก็ตรงนี้เขามีช่องด้วยนะ มีร่องตรงนี้ เวลาเราเทแล้วก็จะเทปุ๊บนมมันก็ไม่แบบหกง่ายนะคะ เพราะมีร่องนมก็จะเทไหลเข้าตัวถุงเก็บอะไรเงี้ยง่ายนะคะ พี่หวังว่าคลิปในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะ ถ้าใครนะคะอยากได้ตัวกรวยซิลิโคนนะคะ ก็มีขายทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะหายากนิดนึง ตอนนั้นช่วงคลอดใหม่ๆนะคะ พิมก็ซื้อกรวยไว้แค่อันเดียว ทีนี้เราจะใช้ล้างใช้ล้างขี้เกียจล้างไง เราก็อยากได้กรวยเพิ่มใช่ไหมคะ พิมก็ให้น้องนะคะไปซื้อนะคะ หลายห้างเลยไม่มีนะคะ ในแผนกแม่และเด็กก็ไม่มีนะคะ สุดท้ายต้องมาสั่งออนไลน์อยู่ดีนะคะ ก็เลยต้องรอสั่งออนไลน์แล้วก็รอของ แต่เดี๋ยวนี้ก็สั่งออนไลน์รอของไม่นานนะ ถ้าใครที่อยากจะซื้อพิมแนะนำว่าให้ซื้อไว้สัก 2-3 อันนะคะ แล้วก็ล้างทีเดียวแล้วก็นึ่งได้นะคะ ล้างนึ่งอบอะไรได้เหมือนขวดนมเลยนะคะ ก็ค่อนข้างจะสะดวก โอเค วันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ เดี๋ยวพิมนะคะจะทิ้งลิงก์ร้านที่ซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ไปซื้อกันได้นะ เพื่อความสะดวกนะคะ แล้วก็แม่ๆจะได้มีสต็อกนมแม่เก็บไว้ให้ลูกได้กินได้นานๆนะคะ โดยที่เต้าเราก็ไม่เจ็บไม่ช้ำนะคะ เอาไว้พักเวลาเราไม่อยากใช้เครื่องปั๊มเนาะ ก็ยังไงนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆทุกคนค่ะ ยังไงฝากติดตามช่องของพิมพ์ด้วย แล้วก็ถ้าแม่ๆนะคะเล่น Facebook ก็ฝากติดตามเพจของพิมพ์ด้วยนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรายังคุยกันเรื่องของนมอยู่นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Littlegirl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย